คุณอย่าคิดว่าศักยภาพของคุณต่ำไม่จริง เวลาคุณเบื่อ เวลาคุณท้อ เวลาคุณหมดไฟจำไว้ว่าสารเคมีในสมองคุณมันผิดปกติ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเร่งปฏิกิริยาความสำเร็จ ความสำเร็จคืออะไรทุกคน ความสำเร็จคือความสุขถูกไหม แล้วยิ่งคุณมีความสุข คุณก็ยิ่งสำเร็จ เราต้องรู้จักสารความสุขก่อน ตัวแรกคือเอนโดรฟิน ง่ายที่สุดคือเวลาคุณหัวเราะ เพราะไอสารเอนโดรฟินเนี่ยมันจะหลั่งออกมา เราจะลดความเครียดควบคุมอารมณ์ได้ คุณแค่หัวเราะบ่อยๆ ถัดมาคือโดพามีน สารความสุขที่ช่วยให้คุณกระฉับกระเฉงแบบ fresh มีพลัง มีสมาธิด้วย โดพามีนมันเป็นความสุขแบบนี้คุณ จะเป็นอะไรที่ท้าทาย ตื่นเต้น ความสำเร็จก็เป็นหนึ่งในโดพามีน พอเราทำอะไรได้แล้วเราดีใจ ถ้าคุณเอาโดพามีนมาใช้ในเรื่องที่ดี คุณก็จะสำเร็จในอาชีพ คุณก็จะตั้งเป้าหมายใหม่ คุณก็จะออกจาก comfort zone ตัวถัดมาออกซิโตซินเขาเรียกว่าสารแห่งความรัก ถ้าคุณกอดกัน ถ้าคุณมีความผูกพัน มีความรัก มีการให้ มีการขอบคุณ สารเคมีนี้จะเกิด นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมพอความสัมพันธ์ดีทุกอย่างดีหมด อันสุดท้ายเซโรโทนิน คือสารเคมีที่ทำให้คุณสงบสุขจากภายในมีสติ แล้วเราจะเพิ่มเซโรโทนินได้ยังไง นั่งสมาธิไปเที่ยวที่ธรรมชาติ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วคุณคิดดูนะ พอคุณมีสารเคมีดีๆแบบนี้นะ เกิดความคิดสร้างสรรค์ เอามาทำคอนเทนต์ เอามาทำนู่น เอามาทำนี่ ได้เงินเพิ่มอีก